สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าวันนี้นะป้ากล้วยจะ มาแนะนำการทำอ่ากระเป๋าปะอย่างมีซิป ใส่ซิปนะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะเพื่อนๆ อันดับแรกนะเพื่อนๆ เราก็เตรียมซิปซิปตัวนี้นี่ป้ากล้วยใช้หกนิ้วนะ หกนิ้วป้ากล้วยก็ตัดผ้า กว้าง อ่า เอาเอาง่ายๆนะเพื่อนๆเอาซิปเนี่ยมาวัดอย่างนี้ก็ได้นะให้ ให้ความกว้างของปากกระเป๋าอ่ะให้กว้างกว่าซิป หน่อยหนึ่งเพื่อง่ายต่อการเย็บนะเพื่อนๆความยาวก็ตามที่เราต้องการเลยอ่า ทีนี้เวลาเราตัดเราก็เผื่อปากกระเป๋านี่ก็เผื่อผ้าไปสักประมาณนิ้ว นิ้วกับหนึ่งกระเบียดประมาณนั้นนะเพื่อนๆด้านข้างก็ประมาณครึ่งนิ้วอ่าด้านด้านข้างสามฝั่งเนี่ย อ่าแต่ตรงปากกระเป๋าอ่ะก็ประมาณนิ้วกับหนึ่งกระเบียดจากนั้นเราไปรีดนะเพื่อนๆรีด อ่าออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ค่ะแล้วทีนี้เราก็เอาซิปเนี่ยนะเพื่อนๆเอามาใส่กับตัวถุงกระเป๋าก่อน ให้คว่ำหน้าซิป อย่างนี้นะเพื่อนๆให้คว่ำหน้าซิปลงไปกับถุงกระเป๋าฝั่งข้างในเนี่ย แบบนี้นะเพื่อนๆค่ะ ปากปากกระเป๋ากับตรงริมริมซิปเนี่ย ให้เสมอกันนะเพื่อนๆ อ่า จากนั้นแล้วเราก็ จะเย็บ เย็บตรง ฝั่ง นี้นะเพื่อนๆ เราจะเย็บ ทาง ตรงเนี้ยตรงที่อยู่ ป้ากล้วยก็อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวป้ากล้วยให้ดู เนี่ย เราจะเย็บฝั่งในริมตรงนี้นะเพื่อนๆด้านนี้นะตรงนี้นี่เปิดเอาไว้ก่อนนะค่ะ อ๋อเดี๋ยวป้ากล้วยขออนุญาตไปเปิดไฟอีกดวงหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เย็บไปนะ ก็จะออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้จะติดอยู่กับตัวถุงกระเป๋าฝั่งนี้เปิดไว้ จากนั้นนะเพื่อนๆเราก็จะมาวาง กระเป๋ากับ ตัวเสื้อที่เราจะทำการ ใส่เข้าไปนะ ให้เราก็เราก็กำหนด จุดที่เราจะใส่นะเพื่อนๆเราก็กำหนดมาแล้วนะ แล้วแต่เพื่อนๆจะอชอบว่าจะใส่ สูงจาก ชายเสื้อเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆก็กำหนดตามที่เหมาะสมของอางานแต่ละชิ้นเสื้อแต่ละตัวเลยนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ กลัดเข็มหมุดไว้ กลัดเข็มหมุดไว้นะเพื่อนๆ ให้อยู่ตามที่ ตำแหน่งที่เราต้องการเรากำหนดเอาไว้แล้ว ก็ วิธีการทำกระเป๋าปะ ก็สามารถเอาไปใช้กับเสื้อคอกระเช้า กางเกง พวกกางเกง ยางยืดอะไรอย่างเงี้ยหรือ อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการให้มีกระเป๋าอย่างมีซิปอะเพื่อนๆใส่ซิปได้อย่างนั้นอะ อ่ะ พอเรากัดเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเราก็จะมาเย็บ เปิดปากกระเป๋าตรงนี้ขึ้นนะเพื่อนๆแล้วเราก็เย็บ ตัวซิปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งบนเนี่ยติดกับตัวเสื้อนะเพื่อนๆเย็บไป จากนั้นนะเพื่อนๆเราก็จะมาเย็บ อ่ารอบ กระเป๋า ตรงนี้เลยค่ะรอบอ่าเนี่ยสามด้านเลยติดกับตัว เสื้อ ถุงกระเป๋าติดกับตัวเสื้อ ก็จะเป็นการเสร็จนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะ ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็ออกมาก็ประมาณนี้นะ ค่ะ นี่ค่ะ ซิปอยู่ข้างใน นี่นะเพื่อนๆ ก็สามารถเอาไปใช้กับเสื้อคอกระเช้าหรือพวก ชุดนอนกระโปรง กางเกงอะไรก็ได้นะที่เพื่อนๆอยากทำใส่เข้าไปค่ะ วันนี้ก็มี การทำกระเป๋าปะแบบมีซิปมาฝากเพื่อนๆนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ